ปากกา
เฮ้ยแต่อย่างหนึ่งอย่าดึงจมูกนะเดี๋ยวฮัดชิว
อื้อหือ อื้อหือ
สวัสดีครับทุกคนและนี่คือรายการKIDทาย ตายหมู่
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ย คลิปนี้เราจะทายเครื่องสำอางครับผมโดยที่มันเป็นเครื่องสำอางของผู้หญิงปกติเนี่ยมึงใช้เครื่องสำอางปะ
ไม่ใช่เลยอ่ะเป็นผู้ชายที่ไม่มีเครื่องสำอางเลย
อ่ะมึงอ่ะ
กูไม่ได้ใช้
กูมีบ้างอันนี้เป็นแบบว่าเป็นสำอาง
อ่า
อันนี้
ที่หน้า
ใช่
แสดงว่ามึงได้เปรียบนี่มึงใช้นี่
เออ
ใช้แต่ว่ามันเป็นแบบว่าแค่ดูแลบำรุงแต่ว่าไม่ได้สำอางไม่ได้แต่งหน้า
อ๋อเป็นเครื่องสำอางบำรุงอ่าอ่า
ปกติก็ใช้แต่น้ำอ้อล้างหน้า
โอเคครับแล้วก็กติกาของเราเนี่ยก็คือถ้าเกิดตอบชื่อถูกก็จะได้1คะแนน
อ่า
ตอบวิธีการที่วิธีใช้ของมันถูกก็จะได้1 คะแนนอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะกระดิ่ง
วิอะไร อ่าฮะ กระดิ่ง อ่ากระดิ่งไว้ต่อ
ใครอยากตอบก็
สะบัดแรงๆหน่อยแล้วกัน
สะบัดเรียก
อ่า
ในส่วนของบทลงโทษนะครับทุกคนเราก็จะวางบทลงโทษนะเป็นตอกไข่ดิบเข้าปาก
อ
แค่นี้อ่ะแค่ตอกไข่ดิบว่าเพิ่มอีกนิดหน่อยว่ะแข่งเกมเกี่ยวกับเครื่องแต่งหน้าผู้หญิงใช่ป่ะ
ืม แล้วมัน อ่าฮะ
งั้นเราเครื่องแต่งหน้าผู้หญิงอ่ะมาซึมซับจะได้รู้ว่าครั้งหน้ามันใช้ทำอะไรให้เพื่อนแต่งหน้าให้ดีกว่าใครแพ้ให้เพื่อนแต่งหน้าแล้วตอกไข่เข้าปาก
อ๋อ แน่ใจ
เออเงาล่ะ
เอองั้นกูมีพ็อปให้กูมีชุดผู้หญิงให้เออ
เอาดิเอาดิ
โอเคมาที่ข้อแรกของเรากันครับ
เอ้ยมันคุ้นๆว่ะ
คือเหี้ยอะไรวะหน้ามาเป็นแท่งเลยอะไรวะว่าต้องเกี่ยวกับเหี้ยอะไรกันหน้าสักอย่างอะไรบ้างวะที่มันแต่งหน้ามันเป็นแท่ง
แต่แบบมันเป็นแท่งแบบ
มันรองพื้นเหรอวะที่มันแปะแปะแปะให้ผิวมันเท่ากันน่ะ ใช่ป่าวะ
ไอ้เหี้ย
มีไว้ทำไมวะกูอยากขยับ
มึงต่อ
เฉย
เอาไอ้สัส
เอา
ๆยอมอันกูตอบอะไรมึงเอาแล้วกัน
อ่ะ ชื่อ อ่าอ่า ชื่อกูไม่รู้นะแต่ต่อวิธีการใช้งานก็คือเอาไปแปะตามหน้าแล้วทำให้ผิวมันเท่ากันผิวอ่ะ
บ้าปะเนี่ยมันเป็นแท่งแปะอ่ะป้ามึงเหรอ
เป็นแท่งมึงเป็นแท่งมันเออมันทาได้มันเหมือนเป็นเนื้อครีมอ่ะเออแล้วก็เอามาเกลี่ย
ทา ทั่วหน้าอย่างเงี้ย อ่า
ฮะ
เกลี่ยเกลี่ยให้หน้ามันกับคอเท่ากัน
แสดงว่านี่ตอบวิธีใช้ได้แต่ตอบชื่อไม่ได้
เออ เออกูไม่รู้ชื่อ
เหลือมึงกับกู
กูว่าเป็นที่เขียนคิ้วแล้วก็วิธีการใช้ก็คือเอาไว้ปัดเป็นโค้งหน้ามึงเคยเห็นว่ามันปัดเป็นโค้งหน้ายืนยันไปแล้ว
โอ้
ว่ามันเป็นที่เขียนหน้าเขาเรียกว่าอะไรรองพื้นหรืออะไรสักอย่างว่าแล้วแบบเอาไว้ทำกรามให้ชัดหรือไม่ก็แบบไว้ทำสันจมูก
อ่า
ให้โด่งขึ้นวิธีใช้ประมาณนั้น
แบบเดียวกัน
อ่าฮะ
เอา
เฉลย
คือ contour
เฮ้ย
แต่ถูก
คอนทวน
เราถูกสองคน
ถูกสองคน
มึงแปะอะไรของมึงอ่ะ
มึงแปะเหี้ยกูไม่ได้แปะเป็นการทาไอ้สัตว์
ทาอะไรอะเพิ่มมิติบนหน้า
ใช่มันคือ contour
ใครถูกใครถูก
ใครถูกบ้าง
สองคนนี้
เออ
เอ้ยกลัว
คือเอาไว้ทาตรงโค้งหน้า
อ๋อ
แสดงว่าเรา
แค่เพิ่มมิติ
ได้คนละหนึ่งคะแนนแล้ว
ได้คนละหนึ่ง
อ๋อชิบหายแล้วกู
คำแปะกับทานี่คนละเรื่องนะคนละโลกเลยนะต่อไปครับ
อะไรวะด่าไอ้สัตว์
ง่ายมากครับผมง่ายมาก
มันเป็น
เยลลี่เหรอวะ
แปลง
เดี๋ยวโดนแย่งคำตอบไม่เอา
มันมีอย่างเดียวอ่ะ
กูเขย่าก่อนกูเขย่าก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเขย่าพิท่าเขย่าอย่างนี้ตอบก่อนมันเป็นแปรงเอาไว้ทาพวกขนตามหน้าอะไรพวกนี้ให้มันเนียนๆแบบพวกปานพวกจอน
เออ
เชื่อ
อ่า
อะไรวะนั้น
ผู้หญิงมีจรด้วยเหรอวะ
มีที่ไอ้พวกผมยาวๆอ่ะจอนยาวๆให้มันเรียบ
อ๋อ
แอนดูอินเสิร์ต
ให้มันอะไรแบบนั้นอ่ะ
อ่า
ไอ้นี่หนังไทยมึงเคยเห็นไหมม้วน
อ๋อที่ม้วน
เออ
ทองกวาวทองกวาว
ทองกวาวทองกวาว
เอออันนี้ก็น่าจะประมาณนั้นเอาไว้แบบปาดให้เรียบให้เรียบเพราะมันดูแบบเหมือนเป็นเจลใช่ป่ะเป็นใสๆอะไรเงี้ยมีสิทธิ์เป็นไปได้
กูคิดว่าเป็นน่าจะเป็นแปรงปัดขนตูด
พ่อไงขนตาไอ้เหี้ยอยู่หน้าตูดพ่ออยู่ตา
เอ้าคนเราตูดมันต้องงอนทั้งตัว
เออ
ใครมันจะไปแหวกตูดดูไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นที่ปัดขนที่ปัดขน
กูก็ท้าว่าเป็นที่ปัดขนตาที่ปัดตามขนนะเพราะว่าแปรงแบบเนี้ยมึงไม่เอาไปหมุนที่รูจมูกหรอก
ปัดขนตาต้องสาม
ของมึงปัดขนตาของกูปัดไรผม
อ่า อ่า
ของมึง
ปาดขนตูดปาดขนตูด
ไอ้สัตว์เอ้ย
น่าจะต้องถูกบ้างแหละน่าจะต้องถูกบ้างแหละ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
น่าจะต้องถูกบ้างแหละ
ตูดใช่ไหม
คนตูดเอออ่ะ
คนตูด ต้องถูกว่าถูกแน่เพราะว่าเนี่ยคนทำชอบฉีก
เคยเจลปัดคิ้วตั้งไอ้สัตว์
แบบนี้ได้คะแนนปะ
ไอ้เหี้ยเล็กถูก
เออกูใกล้เคียงสุดไง
โอเคให้คะแนนหนึ่งเท่ากันแล้วนะ
ขนตา หนึ่งเท่ากันเท่ากันสามคน
ผมไม่โดนปัดขนตูดว่ะ
ไม่โดนหรอกกูให้มึงแย่ตูดกูเล่นเลยไอ้สัตว์
ต่อไป เฮ้ย
อันนี้
ไม่ยากว่ะเอา
ตอบก่อนเลยเขาเรียกว่าคล้ายๆมัสคาร่าไว้ตกแต่งพวกเปลือกตาเดา
ไอสัตว์มันก็เขียนอยู่นี่ว่ะตบหัวมึงให้ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ เออเขียนเหรอ
ใช่เหรอ
อายสวิต
ไอสวิตเออ
มันก็คือที่เกี่ยวกับตา
ใช่ที่นี่จับไฮไลท์ตรงนี้
เปลือกตา
เออ
น่าจะเป็นทำที่มันเป็นประกายเกล็ดๆนะใช่ป่ะ
เออใช่
เออกูว่าใช่
ลองดูเฉลยอันนี้
อ่า
อ่าถูก
ก็ฟรีฟรีคะแนนไปคนละหนึ่ง
ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมด ได้คนละสอง
ได้คนละหนึ่งเพราะว่า
เออคนละสอง
ทั้งหมดสอง
ไม่มีใครทายชื่อถูกมันคือ glitter
เออ เออ
เออว่ะ
ได้คนละหนึ่งคะแนน
เราอธิบายถูกแต่เราไม่รู้ชื่อจริง
ใช่ใช่
ใช่ใช่ต่อไป
ๆง่ายง่ายเลย
ง่ายอันนี้
เอา
อายไลเนอร์ที่กรีดหางตาปะกูว่าใช่เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นแท่งปากกาแล้วกูเคยเห็นแบบคนเขียนคิ้ว เอ้ยเหี้ย
ตอบแล้วนะ
เขียนคิ้วเหรอวะไอ้สัส
มึงตอบแล้วนะ
มึงตอบแล้วนะ
มึงตอบว่าตาแล้วนะเมื่อกี้
ตอบแล้วนะ
เงียบอยู่ตั้งนานเงียบอยู่ตั้งนาน
ไอ้เหี้ย
มึงตอบตาแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงตอบตาแล้วนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรตอบชื่อดิไม่ตอบชื่ออธิบายมาแล้ว
มันคือเขียนหางตาปะวะ
ไม่แหลมนะไม่แหลมนะอะไรเนี่ยมันต้องแหลมนะ
ไอ้ กูตอบว่าเป็นดินสอเขียนคิ้วแล้วหน้าที่มันก็ตามคิ้ว
อ่าของกูแหวกหน่อยไว้ทาปากคล้ายๆลิปอ่ะ
ทำปากดำ
ไอ้สอด มันต้องสีดำทาปากสีดำ
เอ้าเผื่อบางทีมันมีสีอื่นบ้าง
ลองดูลองดูคำตอบ
อ่า
อายไลเนอร์เทปที่สองไอ้สัส
เยี่ย
ไอ้เหี้ยถูก
แล้วมันก็ผิดแทน
ไอ้เหี้ยกูถูกเว้ยกูได้เป็น
อายเลยยัดแม่
ไอ้เรา
4 คะแนนไอ้สัส
สาม
อ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมึงมาฉีกกว่าอันที่แล้วอีก
มึงโกรธใส่กระดูกหรือเปล่าวะน่ะ
ดุงดุยดึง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 เครื่องเทศอินเดียปะเนี่ยบ้าแล้วเนี่ย
กริ๊ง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 เครื่องเทศไอ้เหี้ยไม่ใช่เครื่องแต่งหน้าเครื่องเทศ
เดี๋ยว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 ถามก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามกรรมการนะเกี่ยวกับหน้าใช่ไหม
เหี้ยเต็มๆเลย
ใช่ยันตอนเราตายอ่ะนัวมีโกรธด้วยใส่กระดูก
เออ ให้แถมโกดให้ด้วยยาแดงอ่ะขวดยาแดงอ่ะซ้ายสุดอ่ะ
ตอบ
เอ้ยรู้แล้วต่อเถอะ
กูขอตอบว่าเป็นสีเพ้นหน้าลงอายันเอ้ยลงอักขระ
อาโค
ลงอาคมว่าเวลาแบบพิธีกรรมก็แบบว่าเพ้นหน้าก็จะเป็นแบบว่า
เออ เออมันก็จริงว่ะสูตรของมันอินเดีย
ดิงกระดิ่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 ง
มันมีอยู่นะ
ผิด
ว้าผิดแล้วว่ะ
แสดงว่าไอ้พวกเพนหน้าอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
แล้ว
ดิงกระดิ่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 ง
เดียมันมีอยู่นะ วงก็ตอบครับ
เอา
เอาไปเลยโลเลยไอ้เหี้ย
มันน่าจะเป็นที่ตาปาก
เป็นที่ทาปากเป็นลิป
อ่ะ
ผิดค่ะ
อ้าว
เอาสุดท้ายจะตอบไม่ตอบ 5
เพนหน้าผิดไปแล้วทาปากผิดไปแล้ว
4 3
เอาตอบเพนหน้าผิดไปแล้ว
อ่า
ทาปากผิดไปแล้ว
อ่า
กูว่าพวกแนวไฮไลท์หน้าให้คมเข้มตรงอายไลเนอร์อะไรประมาณนั้นอ่ะ
จะบอกว่าเป็น contour ของอินเดีย
กามเพิ่ม ประมาณนั้น
contour อินเดีย
เพิ่มความคมชัดอะไรประมาณนั้น
ผิดจ้า มาดูเฉลยกัน
กาจัล
กาวจังเครื่องสำอาง
กาจัล
กาจังอ่ะเครื่องสำอางเสน่ห์
เสน่ห์ซุปตา
อายเคบ้านเราเรียกอายเคคือที่ตาขอบตาให้มัน
ไอเค อ๋อ
ใช
ดำๆ
ที่ทา
่
เข้มๆเออ
ขอบตา อ๋อ
กาจันดิงกระดิ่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 งรอบนี้เราใช้
ตอนนี้คนไทยเริ่มให้ความสนใจนี้
ตัดสินเลย
คะแนนยังไงเราใช้คะแนน
ใช้กันในยังไงก็คือใครตอบได้ถูกปุ๊บชนะ
คนนั้นชนะเพิ่มจาก1ฟองเป็น2ฟองต่อคนละใบ
เออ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 ตัดสินไปเลยข้อสุดท้ายเดี๋ยวปะ
โอเค
อ่า
อือหือไอ้เหี้ยอนามัยแบบสอด
โอ้
เคยเห็นในอินเทอร์เน็ตไอ้พวกมึงเดาว่าคืออะไร
อ้าวแล้วมึงไม่ตอบใช่เหรอ
อ้าวไม่กูไม่
ถ้าตอบมึงชนะเลยนะ
เออให้มึงเดาก่อนว่าคืออะไรกัน
ที่เป็นที่บีบดังวะเพราะมันเหมือนเป็นเว้าอ่ะมันเหมือนแบบเป็นไว้ให้ใส่ตรงร่องจมูกอ่ะแล้ว
กูรู้ตอบแล้ว
ก็อันเนี้ย
ไม่ให้กูตอบ
กันเอา
แล้วกูอยากตอบแล้วกูเริ่มอยากตอบแล้วไอ้สัส
กูไม่กูมีสิทธิ์ตอบแล้วอันนี้ก็คือที่ทาบแม่แบบคิ้วเหมือนกับที่วาดคิ้วอะ
อ๋
ที่บล็อก
เคยเห็นไหม
อ
ที่บล็อกคิ้วที่บล็อก
บอกคิ้ว
อ๋
คิ้วเลย
เออ
อ
ถูกต้องนะคะ อันนี้คือเฉลย ว่าเขียนคิ้ว
รู้แล้วที่บล็อกคิ้วกำลังจะตอบพอดี
มิกไปเอาไข่เร็ว
A few moments later.
โอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
เออ
เริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเมื่อกี้กูชนะ
อ่ะเริ่มไหนหน้า
กูคิดว่ามันต้องเริ่มจากสิ่งนี้เว้ยคือมึงอ่ะต้องมีรองพื้นก่อนเพราะหน้ามึงหยาบกร้านมากสวยค่ะสวยสวยค่ะขึ้นแน่แน่นอนขึ้น top 1แน่
ความสวยเหรอ
สิวอะไรใส่เหี้ยอะไรทาเยอะขนาดนี้
เหี้ยอะไรเนี่ย
I love ลุงตู่
เลิฟ
อ้าว มึงรักคนอื่นไม่ได้เหรอะ
number one มันต้องทาตรงลิ้นด้วย อีสกปรกว่ะ
อืมไอ้เหี้ย
อันนี้คือมันเอาไว้ดาบขอบปากเวลาเราทาลิปต่อไปมันจะได้ดาบปากไว้ได้เป๊ะคือปกติเขาจะเป็น
ใช่ใช่
หมักแป้งแล้วเนี่ย
คนที่หน้าค้ำหน้าค้ำเนี่ยมันจะต้องเจอกับโทนที่มันจะเป็นโทนร้อน
โทนสว่างมัน
อ่าฮะ
โทนร้อน
ก็จะได้ ไอ้เหี้ยขอโทษ อันนี้สวยยังหนูถ่ายลง
สวย
TikTok ได้แล้วใช่ไหมคะ
มัน
แลบลิ้น
อ่า
อีกนิดนึง เนี่ย เวลาแลบลิ้นเนี่ย โชว์คน ก็จะได้ส่องสว่าง เอาดับ ไปดับ
ไอ้เหี้ย
ไม่คือ
ความรู้สึกมันแบบ เขาบอกว่าการทาตัวนี้นะครับผิวแมทเป๊ะตลอดวันช่วยให้หน้าขาววอกมากขึ้นใช่ป่ะทาก่อนเลย พูดอะไรมากไม่ได้หน้ามึงวอกแน่ไอ้สัส กา
เฮ้ยแต่อย่างหนึ่งอย่าดึงจมูกอย่าชิว
คือการแต่งหน้าเติมขนให้นิดหน่อยนะครับ
เพราะมึงคิดไปแล้วตอนที่กูเดิน
แค่นี้ก็ดูดีแล้ว
คิ้วกับตากูไม่รู้อะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยกูเพิ่งเห็น
สวยมากแม่โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเค
บทลงโทษต่อไปเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบกันแล้วก็ใครชนะก็จะได้ตอกใส่ปากอีกคนครับ
มา ต่อยิง
หนึ่งสอง
ต่อยิง
ยิง
ต่อยิง
แม่ ยิงลงแล้ว
ต่อยิงชุบไอ้เหี้ย
ชุบ
ไอ้เด็กก่อน
ดีดาเลย
อ๋อไอ้เหี้ยแข็ง
อุ้ย เก่ง
ดังโป๊กเลยสัส
ไม่นับไม่นับไปเลย
เออ
รู้สึกไหลลงคอแน่เหี้ย โอ้ล็อก โอเคครับแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
น้ำน้ำ
เดี๋ยวของกูก่อน
คนดูเขาไม่อยากดูหรอก
กูอยากดู เอาละ เดี๋ยวอีกค่ะ จะอ้วกอย่าอ้วก ไอ้เหี้ยมันกินได้เหรอ
ได้ได้
ไอ้เหี้ย
บอกแล้ว
ลงโทษกูคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
อย่าเลยดีกว่าอย่าเลยดีกว่า
เหี้ยมันไม่ได้แกล้งอะไรมันอ่ะ
ควย แล้วกูเหนียวรอบปากมากเลยตอนนี้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใคร
กินน้ำ
ค่อย
ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมและคลิปต่อไปจะเป็นอะไรพวกเราขอไปคิดก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้า
ครับบ๊ายบาย
ไปตะโปง
อุ้ยเก่งเก่งเก่ง